เออ สับได้เลยเหรอวะ
ฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star
อืม
ไม่หรอก เชื่อใจมึง
everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอคุยอะไรกันนักไอ้สัตว์ไม่มีคลาสมึงไม่มีสัตว์พวกเด็กวัดชอบเดินมาดักทำเด็กฮิปฮอปเดินไม่ถนัดอวยมึงอวยกันเกินไปหนักอวดรวยอวดแต่ธนบัตรดูรวมๆแล้ว
ตัว จะบอกไงเดีย
คืออะไรเหมือนแบบซ่อนเซตอะเหรอ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเอามาตบอ่ะ
มึงไม่ต้องปีนช่วยอะไรผม
โอ้โหเหลี่ยมด้วย
รีบไปให้ไกลส้นตีนอยู่กับเพื่อนกูไม่ต้องสกรีนอยู่แค่
เฮ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะหัวตัวเออ
พาขึ้นที่สูงแบบไม่ต้องปีน
ทำไมไม่มีใครเข้าใจผมบ้างอะพี่
ทำเพลงเอาใจแวะใส่ออโต้จูนพวกแม่งอย่าง
เอ้ยหัวสาม
ตายได้ไงอะ
โวยเอ้ยอีกเม็ดเดียวเอง
เขาทำมาก่อนไอ้สัตว์ the same กูไม่เที่ยวไปด่าคนอื่นว่าไม่ทำเงินจากเพลงไม่ใช่ฝ่ายธรรมะกูไม่ใช่พระกูไม่ใช่เณรมึงคงคิดว่าหล่อถ้าไม่ได้พ่อมึงก็แค่เดนไหนอะพวกกระจอกที่บอกจะไล่กูออกให้ไปจากเกม
ได้
บอกว่า
ฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอต
เหรอ ห้านี่ห้านี่ห้านี่
อยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that
เรียกว่าผิดแม็กเหรอ
ไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอห่วยไอ้เหี้ยใหญ่พูดพูดไปแม่งก็เหนื่อยที่มึงทำมันไม่กูดด่าไปแม่งก็เปื่อยแม่งกูคิดว่ามันเท่กันเป็นเทรนแบบเหี้ยเดี๋ยวก็โยกเดี๋ยวก็เย่ย่อกันลงไปเตี้ยๆคิดว่าหล่อเย็ดเข้นี่มันเหี้ยอะไรวะเนี่ยมึงเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยคนเรารั้งกันวะไอ้น้องมึงมันแว้นจังวะไอ้น้องอยากจะแทงจังวะไอ้น้องพวกมึงมันแก๊งสวะไอ้น้องโทรหาเพื่อนก็เอาแต่ฟ้องเล่นหูเล่นตาจังหวะจะร้องเอื้อนไม่เน้นกูเน้นแต่คล้องมึงอาจจะเห็นกูเมาแต่พร้อมทำท่อดังทำพ่อมึงเหรอทำแล้วปังปังพ่อมึงเหรอสันดานต่ำตามพ่อมึงเหรอทำให้ควันดำทำพ่อมึงเหรอไฟเลี้ยวพังทำพ่อมึงเหรอโชว์พลังทำพ่อมึงเหรอไม่ยอมฟังคำพ่อมึงเหรอมึงไม่น้อมนำคำพ่อมึงเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรออยู่ท้ายแถวแล้วอยากขึ้นไปเป็น
ไม่ตายก็ตาย
top เหรอ pop star everybody try to be that hustler ฮอตเหรอไม่รู้จัก ghetto ที่อยู่ในบล็อกเหรอฮอตเหรอได้ข่าวว่าช่วงนี้พวกนายนะฮอตเหรอฮอตเหรอเลิกกันไปกี่ช็อตพวกนายอะช็อตเหรอฮอต
อย่างละ5 เม็ด
เป็นไม่รู้จัก don't give a fuck เหรอช็อกเหรอให้ที่จวนในมือเมื่อกี้คือป๊อกเหรอ ขึ้น beat โยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซฟทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม MC ทั่วประเทศเขาบอกกู best of the best เช็คแรปเปอร์เป็นหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองทำเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียลูกเลือทำนองเอื้อๆในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟ้องว่ามึงระยำอ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมไม่กวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยังกับมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตี
ไม่ได้เก็บแล้วมันไปไหนแล้ว เอา กูทิ้งให้เขา
อารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่ง
ถ้าเขาขอแม็ก VS กูก็ทิ้งให้เขาดิ
โอ้โหเกือบตาย
กวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหลไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกูส้นตีนและเกรียนไม่เป็นกูเกวียนกงกรรมบางคน18
ไอ้เฮียนี่บอกที่เราลงคลิปให้มันวัน เฮ้ยกูยิงคมทุกนัดเลยว่ะ โอ้โหโอ้ย สวยนัดสุดท้ายพอดีเลย
ปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนครั้นพอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชั้นแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น
เดี๋ยวตัวหัว
Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah, that's true, I never had a big hit.
ตัว 77 เนี่ยไป คู่กับ ปืนไอ้เฮียนั่นไม่ได้นี่หว่าน่าสนใจ
I always wonder why you try to keep up with this shit.
เฮ้ย
Them big red by your mama lipstick. You should watch her because she had a
ไอ้เหี้ย บอกกูแจกของไปแจกของไปไอ้เหี้ยก็มันมีชื่อ
Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad little feeling grip with it, bitch, because your mama pussy not that delicious. กูมีอีก10 กว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูละให้กูล้มแล้วก็เลือด
ผมปาดละ
แรง
เราไม่ฆ่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นและก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสักมึงต้องเคลือบสร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเทือกประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชือกรัฐบาลหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวน
ได้ดิน้องชาย
ไม่ผมขายพี่ก็รู้อยู่
ส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน
เออ กูว่าขาดทุนให้มึงตาย
You want a piece of me? ขึ้นบีดโยกจนคอมึงอะเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลอกเอาสไตล์พวกกูไป act เหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับแซบทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม MC ทั่วประเทศเขาบอกกู
โอ้ โอ้เหี้ย
best of the best เช็คแรปเปอร์เป็นหมื่นเป็นพันกูเห็นเดินชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวกที่สองทำเป็นขยันไปทวงบัลลังก์ทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมองไม่ยอมจะจำว่าเรียวเรคคอร์ดกำลังฉลองไอ้พวกจองหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากด่าคนพ่อคนแม่พวกมึงไม่สนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอ้สัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสียวลูก
เฮ้ย โอ้คุณนึกว่าไม่ตาย